นี่และวันนี้ผมก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะ เลือกขนาดขวดให้โอเคกับแก้วนะครับ นี่เดี๋ยวดึงขึ้นมาก่อน แวบ นี่เป็นไง ทีนี้เราก็จะได้น้ำแข็งที่ ไม่เสียรสชาติแล้วนะ เห็นไหม เราก็เลือกขนาดขวดให้เอ้ยขนาดขวดที่ไอ้นี่นะครับ ให้เข้ากับแก้วได้นี่ อันนี้คือต้องตบลงไป แต่เดี๋ยวกระจกจะแตก เราไปตบที่อื่น ก็คือเรา แบบนี้ผมว่ามันจะดีกว่า เห็นไหม เนี่ย แกะขวดมานะ ก็ดูขวดที่มันบางๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราเอาขวดที่มันหนา มันจะตัดยากและอาจจะเกิดอันตรายได้ ก็ เนี่ยวิธีที่ผมใช้นะครับ เผื่อใครๆสนใจก็เอาไปลองทำกันได้นะ แต่อันนี้คือขวดมันใหญ่ เพราะแก้วผมมันใหญ่ แก้วของผมมันเกือบสองลิตรเลยนะครับ ก็เลยใช้ขวดน้ำห้าร้อยมิลลิลิตร เนี่ย ก็เดี๋ยวตบลงไปก็จบละ เราก็ใส่น้ำกินได้ทั้งวัน ก็คือใส่โค้กเติมมาไปเรื่อยๆ เพราะตัวเนี้ยที่ผมต้มนะ ไม่ใส่โค้กเลย จะเน้นไปทางเข้มเรื่องใบ กับ หัวเชื้อน้ำหวาน แค่นั้นเองนะครับ เพื่อที่จะ เวลาเติมโค้กก็จะแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้คือสำหรับวิ่งงานนะ สำหรับคนที่วิ่งงานผมว่ามันดีและสะดวก ไปลองดู วันนี้ปวดฟันมาก นี่ไปใส่ไอ้ส้นตีนนี้นะ ดึงฟันเพื่อที่จะใส่ฟันปลอมนะครับ โคตรปวดเลย ใครฟันดีๆนะ อย่าไปดัดฟัน จริงๆ ทรมานชิบหาย วันนี้เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยนะครับ โอเค ไปทำกันได้ ไปลองทำกันดู อืม อร่อยด้วยเข้มข้น อืม